สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของมหาลาภงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เด่นหน้าปกมหาลาภงวดนี้ค่ะ 2 กับ 8 2 ตัวตรงนี้ก็จะมี 2 1 2 5 2 7 8 0 8 3 8 9 ค่ะดูงวดที่แล้วของเขาก่อน เข้าบ่อยอยู่นะงวดนี้ เข้าบ่อยเขาให้3กับ6ติดที่ล่างเฉยเลย3ติดที่ล่างนะคะออกล่าง3 2ข้างบน0 4 4ไปติดล่างก็ให้3 1 3 5 3 9เกือบไปนิดเดียว ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว ก็ได้ดูข้อมูลนี้ก่อน หลุดนะคะถือว่าเขาหลุดนะคะออก0 4 4ดูงวดนี้6 7 2 8หลังจากที่เข้าติดกันมาหลายงวดก็เริ่มหลุดแล้ว งวดนี้น่าจะเข้านะคะ หรือยังไง2 กับ 8ดูข้างในเล่มกันค่ะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้แอดจะซูมให้มันเล็กๆลง ข้อมูลหลักร้อยหลักสิบงวดนี้ค่ะ หลักร้อยเน้นให้ที่2กับ8นะคะ10 0กับ6นะหน่วย1กับ9ค่ะ รางวัลเลขท้ายเน้นให้ที่1หลัก10 1กับ4นะคะหลักหน่วย2กับ7ค่ะ งวดที่แล้วเขาเข้าไหม หลักร้อยเข้า ข้อมูลหลักร้อยเข้าหลักสิบล่างหลักสิบล่างเข้า3กับ2ค่ะเน้นให้ถูกตัวด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว ใครแคปได้แคปนะคะ1 2 3 4 5ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าปกติ ไม่มีอะไรนะคะ แอดจะเปิดข้ามไปเลยนะไม่มีตัวเลขนะ ฝั่งนี้ค่ะ อ๋อมีเลขเป็นปิงปองตรงนี้ไม่รู้เลขปิงปองอะไรมี7มี6มี2หรือเปล่าประมาณนี้ ฟ้าประธานนรนองค่ะ ฟ้าประธานงวดนี้บนล่างนะคะเน้นตัวเต็งที่4รอง5นะ4ก็จะมี4 7 4 6 4 9 4 3 5 7 5 6 5 9 5 3ค่ะบนล่างค่ะ รัตติการนรนองงวดที่แล้วเขาเข้าไหม รัตติการนรนองงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ เด่นที่3ไม่มีเข้าแค่ตัวเด่นไม่มี3 2เนาะ เลขคำพีรวย คำพีรวยเด่น7รอง6ค่ะงวดนี้ประมาณนี้ คำพีรวยงวดที่แล้วเข้านะคะติดที่ล่าง ติดที่ล่างเด่น9รอง2นะคะมีให้2 3ออก3 2เนาะ ถือว่าติดล่างนะคะ หน้านี้ไม่มีอะไรไม่มีตัวเลขนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีตัวเลขนะ เลขมหาลาภค่ะเด่นสุด6ค่ะงวดนี้ เด่นสุด6เลขรอง5กับ2ค่ะ มหาลาภงวดที่แล้วไม่เข้านะโอ้ยไม่เข้าที่ไหน ระวังเบิ้ล ติดล่างนะคะ32ตรงๆด้วยนะ จุด2ตัวน่าลุ้น เขาให้เด่นที่3ด้วยนะ แต่ไปติดล่างเฉยเลย ประมาณนี้นะคะงวดที่แล้วเขาเลขผีบอกค่ะงวดนี้ ไม่ค่อยเข้าเลขผีบอก เจ้าดังแม่วันมาแล้วค่ะเข้าบ่อยมากแม่วัน แม่วันงวดนี้ค่ะสวยสุด9รอง8นะคะ ก็จะมี94 90 93 97 95บนล่างนะคะ84 80 83 87 85หลัก10หลักหน่วยค่ะ แม่วันงวดที่แล้วเด่นสุด0รอง1ค่ะ เข้าตัวรองนะคะ ออก3 2ให้2 3นะเข้าตัวกลับนะ ของเขาจะติดบนล่างอยู่แล้วค่ะ หลักสิบหลักหน่วยประมาณนี้ค่ะ เจ้าพ่อมหาลาภงวดนี้ค่ะ เด่นรอง4 5ค่ะชุด3ตัว งวดที่แล้วไม่เข้านะจ๊ะ ไม่มีอะไรนะคะหน้านี้ ไม่มีตัวเลขนะ ไม่มีตัวเลขอีกหน้าหนึ่งค่ะ อันนี้เลขเหล็กไหลแจมสุด2รอง3อีกแล้วค่ะบนล่างนะคะ จะมี2 4 2 6 2 8 2 5 3 6 3 8 3 5ตัวเน้น เหล็กไหลงวดที่แล้วค่ะ เหล็กไหลงวดที่แล้วไม่เข้านะ7รอง4 4ติดที่บนแต่ไม่มี4 4เนาะ เข้าแค่ตัวเด็ดนะคะ ฟันธงค่ะหน้านี้ค่ะ ฟันธง9กับ2นะคะมี97 96 91 27 24 21ค่ะ สูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์เด่นสุดที่1นะคะรอง7กับ6งวดนี้ค่ะ อาจารย์ประสิทธิ์งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ เส้นทางรวยค่ะงวดนี้ ข้างบนสุดเลยเส้นทางรวยเด่น5นะคะ51 57เซียนค่ะเลขเซียนมี2นะคะ21 24 26พ่อแก่งวดนี้ค่ะเด่น1กับ4นะคะ มี18 27 59ฟันธงให้3ค่ะ32 37 39อาจารย์เทพสถาพรเด่น4กับ9ค่ะ ฟ้าสั่งรวย8ค่ะ8รอง5มี81 83 85 54 56ค่ะ เลขปลดหนี้ชุด3ตัวค่ะ งวดที่แล้วดูว่าใครเข้ามั่ง เส้นทางรวยให้3นะคะแต่ไม่มี32เนาะ เข้าแค่ตัวเด่นเด้อ นี่ฟ้าสั่งรวยให้2ค่ะ เข้า23ออก32งวดที่แล้วค่ะ อ้าวจบการบรรยายหนังสือมหาลาภงวดนี้ค่ะ ท้ายเล่มปกสวยมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ